การประกวดนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2556 เนี่ยภายใต้แนวคิดนะคะ The Wonder of Miss Thailand สวยสง่าทันสมัยมีความสามารถเพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมในการครองมงกุฎนางสาวไทยคนที่ 48 บนเวทีอันทรงคุณค่านะคะเช้านี้เราได้รับเกียรติจากตัวแทนสาวงามทั้ง 5 ท่านมาร่วมรายการของเราวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับเริ่มจากนี่เลย
สวัสดีค่ะชื่อแอปเปิลปิรดลจันทสุรสินค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานยัง
ทุกวันนี้ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานอะไร
ฉันเป็นนางรำที่สวยที่สุด ในสมัยนั้น
เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกอะไร
หมอลำหมู่
อันนี้เขาเรียกหัวหน้าอีกที่เหลือ คนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะจีน่าอัชราพรกระที่สวัสดิ์ค่ะ
มีความสามารถพิเศษเลยค่ะ
เดินแบบค่ะ
แฟชั่นได้เหรอ
เดินได้
เพลงแฟชั่นเหรอ
สวัสดีค่ะชื่อจอยค่ะ ชื่อจริงชื่อปิยวัฒน์ อิถาวรนะคะ
มีความสามารถพิเศษเลยค่ะ ร้องเพลงประเภทไหนคะ
เพลงไทยหรือเพลงสากล
เพลงไทยค่ะ
ขออนุญาตร้องเพลงช้านะคะ ใครไม่ฟังฟังใครไม่ฟังเชิญ
ชีวิตนั้นก็จริงนะ วันนี้เราจะสร้างฝันในการเป็นนักร้อง อีกสักครั้งครับขอน้องเป็น ร้องเพลงมาเดี๋ยวอ้วกเลย
มันเป็นอารมณ์เป็น feeling ของเขาครับเฮียครับ
มีติ๊กจากเฮียนะ
ขอบคุณมากค่ะเฮีย
อีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแปมค่ะ นางสาวกิติอาภาเอี่ยมวิธีค่ะ
ความสามารถพิเศษคืออะไรครับ
สามารถผู้ประชาสัมพันธ์เพราะว่าน้องแปมเป็นคนโคราชน้องแปมก็อยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโคราช
โคราชนี่ก็จะมีสำเนียงเขาใช่ไหม
ใช่
สำเนียงเขาเลย
อาจ้าน้องแปมเด้อจ้าวันนี้ก็น้องแปมมีโอกาสได้มาประกวดในส่วนของนางสาวไทยประจำปี 2556
ที่เฮียพูดมาแปลว่าอะไรอะคะ อึดอัดใจจริง
คนสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะปูเปรี้ยวค่ะปูพัสสอนกาฬสินธุ์
ถามหน่อยดีกว่าความสามารถพิเศษตอนที่คุณบอกไหนบอกว่าอะไร
ก็ควงกระบองค่ะ
ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ ฉันเคยทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่าคะ แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม หยุดทำร้ายผู้อื่น
ในวันที่
19 ธันวาคมนี้ค่ะ ภายใต้แนวคิดที่ว่า The Wonder of Miss Thailand ค่ะ สวยสง่าทันสมัยมีความสามารถค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่ขอเป็นตัวแทนนะคะ ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปีนี้ค่ะ
อีนี่มันร้ายตอบมาดีไหมคะเนี่ยหยุดปุกกี้ อย่าเอาทองไปลูบกระเบื้อง มึงสองตัวมึงเจอดีของกูแน่
ไม่เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ